เพื่อความสนุกสนานนะครับ เพื่อความสนุกสนานพี่จะลอง หา backing track อ่า คีย์ C major มาฝึกตาม อ่า มาละ อ่า อันนี้คือตัวอย่าง <laughs> ตัวอย่าง เวลา คือถ้าเราตั้งโน้ตอะไรว่าเราจะฝึกอะไรเนี่ย ปุ๊บ เสร็จแล้ว ต่อให้เป็นแบบฝึกหัดอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอามาฝึกได้ ทีนี้ไอ้ C D E F G เนี่ย อ่า ถ้าใครมีหนังสือสเกลพี่ มันจะมีแพลตแพลตฟอร์มเดียวกันเลย เรายกมานี่ อ่า C D E เห็นไหมเราก็สามารถมาฝึกตรงช่องที่แปดได้ อ่า ทีนี้เราลองดู คือเล่นมั่วๆไปเลย อ่า คือเล่นยังไงก็เข้า อันนี้คือหลักการ หลักการฝึก แทนที่ว่าเราจะฝึกถ่างนิ้วแล้วเรา เราจะไปฝึกแบบที่มันไม่ได้สาระฮะ แล้วก็เพิ่ม backing track เข้าไป